โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ The Forge นะครับสำหรับวัยรุ่นช่างตีเหล็กอีกแล้วนะครับนะก็ วันนี้นะผมจะมาสรุปอัปเดตใหม่นะก็นี้ตอนตี 1แล้วล่ะนะครับนะเป็นอัปเดตย่อยๆนะไม่ใช่อัปเดตใหญ่นะครับสำหรับอัปเดตใหญ่นะทุกคนจะมาในวันที่ 25นะบอกไว้ก่อนนะครับ เอาละอัปเดตนี้มีอะไรบ้าง คูณ2 lucky ฮะ ดีมากแล้วก็โค้ดใหม่ครับจะเป็น peak นะไม่ใช่โค้ดใหม่โค้ดเก่าแล้ว นะครับใส่ได้แล้วได้10 reroll นะครับ reroll เผ่านะต่อไปฮะจะเป็นส่วนของ ซ่อนเกาะเราสามารถซ่อนเกาะได้นะครับนะคืออย่างนี้ นี่สามารถกดปิดเปิดเกาะได้แล้วนะฮะ ต่อไปฮะ rune นะทุกคน นี่อันนี้เป็น rune ใหม่นะครับที่ drop จากมอนใหม่นะเป็น Necromancer นะครับเป็น rune พิษนะ ถามว่าทำอะไรบ้างนี่นะทุกคนถามนี้เลยฮะ สร้าง damage 6% นะครับของ weapon เนะแล้วก็6วิ โอกาสติด 25% นะครับ on hit ก็ตั้งเหยียดเจ็มเลย แจ่มแจ๋วนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของการเปิดถ้ำนะสำหรับpickaxe 500,000นะครับสามารถเปิดได้แล้วนะครับแล้วก็ pickaxe เนี่ย buff มาด้วยทุกคนค่อนข้างโหดเลยนะเดี๋ยวเราพาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวผมไปซื้อด้วย นะครับไป อันดับแรกเดี๋ยวผมพาไปในส่วนของการNecromancer ก่อนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะ สำหรับ Necromancer นะครับอยู่ในถ้ำเลยทุกคนเป็นกระดูกนะ ผมจะไปถ้ำนี้นะน่าจะเจอ บอกก่อนนะครับ Necromancer สามารถใช้ skill ได้ด้วยนะ ค่อนข้างโหดแหละ มีไหมเอ่ย เปิดไฟได้ไหม โอ้ยเนี่ยเจอพอดีเลย2ตัวเลยนี่ทุกคนมันสามารถใช้ skill ได้นะก็ damage ก็ค่อนข้างแรง ตีไปฮะ นี่ได้แล้วจบฮะอ่ะแล้วก็มานี้นะครับนั้นได้ index ด้วยเนอะ ผมยังไม่ได้กดรับเลย ได้เท่าไหร่นะ 2,000นะครับนะ XP นะได้เงินเท่าไหร่ไม่รู้เอาละต่อไปฮะทุกคนผมจะพาไปส่งการ เปิดถ้ำนะครับนะDemon นะผมไป survey มาแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดนะฮะ โอเคให้ลงมาด้านล่างฮะไอ้ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเนอะ ไอ้หมากระดูกก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ใช่ปะไม่มีเนอะไม่มีขออนุญาตลงไปครับไปฮะ โอเค ลงมาเลยครับ ก็ให้เราครับมาทางด้านซ้ายนี้เนาะ นี่ทุกคน เขาจะเพิ่มอุโมงค์ใหม่นะครับนี่ถ้าดูดีนี่แหละเข้าไปครับ โอเค เข้าแล้วนะครับจะเจอ Demon เนอะเดี๋ยวนี่ Demon นี่ฮะยืนอยู่ ให้เรากดคุยไปเลยครับ เรียบร้อยคุยไปครับ เขาจะต้องการDemonite นะครับนะนี่ก็คือก้อนไหนวะ ก้อนนี้นะครับนะนี่จะใช้ก้อนนี้นะครับ3ก้อนเนอะเอาละก็ทำการให้เขาไปเลยครับ ให้ไปเลย ครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ให้ที่เรียบร้อยนะครับนะ แล้วก็เข้าไปกันดีกว่า ก็อันจริงก็สามารถบั๊กไว้ได้แหละ พูดจริง <laughs> สำหรับใครมี Demon ก็บั๊กไว้ได้แหละนะครับ แต่นี้ก็สามารถใช้เปิดได้นะสำหรับใครไม่มี Demon นะ เอาล่ะ มาฮะ เปิดกันเลย เพ่ง โอเค เรียบร้อยฮะ มาแล้ว นี่ฮะทุกคน ก็เหมือนจะ buff มาใหม่อยู่เนอะ buff หรือเปล่าวะ ตอนแรกเหมือนจะใส่ rune ได้2อันปะผมจะไม่ผิด หรือไม่ได้ buff ไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะ ขออภัยด้วยทุกคน ผมไม่เคยใช้นะ เคยเห็นมันผ่านเนอะเอาละก็นี่ครับมาแล้วเรียบร้อย สามารถใช้ได้แล้วนะ ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับสำหรับ Demon Pickaxe นะฮะ ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเหมือนจะมีแค่นี้เนาะสำหรับอัปเดตใหม่นะครับนะ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วย เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ มาครับ